ถึงแม้ว่าคุณพิธาจะออกมาแก้ตัวนะครับกับคำกล่าวที่บอกว่า ทหารมีไว้ทำไม เมื่อครั้งออกหาเสียงที่กาญจนบุรีเมื่อหลายปีก่อนนะครับ โดยบอกว่าคำกล่าวนี้ไม่ได้หมายถึงทหาร ที่อยู่ตามสนามรบ แต่หมายถึงทหารที่อยู่ตามสนามกอล์ฟ และผมก็ไม่เชื่อว่าถ้ามีใครมาลุกราน เราจะรบชนะ ทหารสนามกอล์ฟจะไปรบไหมครับ ทหารสนามกอล์ฟต้องยกมาทั้งกองทัพไหมครับ แล้วคุณจะมาลดกองทัพลง จริงไหมครับ คุณบอกว่าพูดถึงทหารสนามกอล์ฟไม่ได้บอกถึงทหารสนามรบ อากัปกิริยาสีหน้าท่าทางพวงมาลัยเต็มคอที่คุณพูดขึ้นมา
ทหาร มีไว้ทำไม
ประชาชนเข้าใจว่าทหารทั้งกองทัพครับ ทหารมีไว้ทำไม และในวันนี้ผมก็อยากจะถามคืนนะครับว่านักการเมืองมีไว้ทำไม